うん。
สวัสดีทุกคนวันนี้แล้วก็ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วเราจะมาตกปลา ให้ได้ครบ 5,000 คราวที่แล้วเราได้ประมาณ 2,000 กับ 2,000 แล้วก็กับอีก 10 บาทนะคะ ก็ 2010 นั่นแหละ แม่นึกว่าปีคศเนี่ยนะ ซึ่งคราวที่แล้วเราระหว่างตอนที่เราแบบว่าเราจบแล้วเราจบคลิปแล้วใช่ไหมเราลองไปขายปลาดู มันได้ 2,170 นะคะ แต่ถ้าถามว่าเราจะนับไหม อันนี้ ก็น่าจะไม่นับก็นับเฉพาะเราแค่ 2010 พออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยตอนที่เราตกมาได้เนาะ ก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปตกกันเลยดีกว่า แต่ทำไมผมสีนี้วะเนี่ย ก็ไปทำ quest มา ไปทำ quest ให้ย้อมสีผมมา มันก็เลยย้อมสีผมสีนี้ แต่เดี๋ยวค่อยย้อมสีผมกลับเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็มี สัญลักษณ์ตัวใหม่เป็นฮิปโป เหมือนไอ้นี่เลยหมูเด้งอะ แต่หมูเด้งไม่ได้สีนี้นะทุกคน ไอ้นี่มันเป็นหมูเด้งสตรอเบอรี่ โอเค มาตัวแรก ตัวที่หนึ่ง โอ้ เดี๋ยวละ ตัวที่หนึ่ง15 บาท ตัวที่สอง46 บาท ตัวที่สามโอ้ ตัวที่สาม400เลยนะ เอาละมีหวังครับ มีหวังแบบ สุดๆไปเลย โอ้โห400โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวมึงตั้งบักเอกราคามึงเท่านี้ ตัวที่สี่25 บาท ตัวที่10ใช่ปะ1 2 3เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9จนตัวที่10ได้22ตัวที่11 15 บาท ตกยันเช้า ตกยันเช้าเช้ายันเช้าเช้ายันเช้าเช้ายันเช้าอะไรของกูวะเนี่ย มันหมูเด้ง ตัวที่12 80 บาท ตัวที่13 218 14 14 15 บาท ตัวที่15 15 บาท ตัวที่16 19 บาท ทุกคน โอ้ย โอเคทุกคนมันครบพันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันตรงในเครื่องคิดเลขเราอ่ะ มันตรงกับในเกมไหม ในเครื่องคิดเลขมันได้ของเราได้ 1,400 แต่ในนี้จะได้เท่าไหร่มาดูกัน มาเราจะหมูเด้งเหม็น ไม่ต้องเรียกว่าหมูเด้งเหม็นด้วยวะ งั้นเรียกฮิปโปเหม็นแล้วกัน เอาเจ้าฮิปโปเหม็น อิว เดี๋ยวเราจะพาแกไปอาบน้ำแน่นอนหลังจบคลิปนี้ ขายปลา โอเคทุกคนมัน โอเคอันนี้ตรงนะ แต่คราวที่เราน่าจะไม่ตรงนะทุกคน โอ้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 ยกูคันตัวคันตัว พากูไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ไม่ บอกแล้วว่าต้องรอจบคลิปก่อน ค่อยพาไป โอ้ย แต่กูคันตัวมากเลย เรื่องของมึง แล้วก็จะขายไปก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวเราเอาตังค์ไปรวมเอา1,004 บาทไปรวมกับ2,010 บาทก่อนนะคะทุกคน2010ได้3,014 บาทเยี่ยม ก็ใกล้ถึงความเป็นจริงนะทุกคน
โอ้ ตัวที่เท่าไรก็ไม่รู้ น่าจะประมาณ เดี๋ยวให้คนดูตัด เอ้ย คน ไม่ใช่คนดูตัดต่อไฟล์ เอ้ย คนตัด เป็นคนตัดนะฮะ ก็อันนี้ได้1161นะฮะ โอ้โห ค่าซ่อมแพงจังวะ 18ได้83 บาท
ตัวที่19 17 บาท ตัวที่20 34 บาท ไม่ได้อะไรมาเนี่ย ตัวที่21 19 บาท เมื่อไหร่ก็จะได้5,000ไว้จะได้
ตัวที่ไหนไม่รู้ได้162 บาท อู้ได้เยอะแท้ ตัวที่ไหนไม่รู้ได้186ตัวที่ไหนไม่รู้ได้16ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ได้19โอ้ยได้204ได้แล้ว204
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไม่ต้องกดแชร์เพราะว่ากูอายนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ